สวัสดีครับ ร้านอัลติเมทนะ วันนี้เรามาดูชุดหุ้มเบาะ Honda City Hatchback ห้า ประตูกัน นี่แบบนี้เลย อันนี้เป็นงานหุ้มเรียบตามเบาะเดิมไม่เสริมเบาะนะครับ ไม่เสริมเลยจะเห็นว่าปีกเบาะสูงเท่าเดิมเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่าง เพียงแต่เราหุ้มปิดของเดิมไว้เท่านั้นเอง ลายนี้ลูกค้าเลือกอยากให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามีอินเสิร์ตภาพรูปเบาะเดิมให้ดูอ่า ก็ลักษณะเราทำประมาณนี้ ลายนี้ชื่อชื่อลายเอ่อ ร็อคกี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นหนังสีเทา เทาดำอ่าแล้วก็หนังแดง red wine คาดตรงนี้นะครับ เป็น two-tone เดินด้ายสีแดง สวยแบบนี้เลย ข้างหลังมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับ ในส่วนของ ด้านหลังของ City ห้า ประตู จะมีเท้าแขนตรงนี้ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราหุ้มให้ แล้วก็พนักพิง พับแบบนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองข้าง รวมถึง ฟังก์ชันนี้ของตัว City อันนี้ทำมือเดียวนะ ง่ายๆแบบนี้เลย จะเห็นว่าข้างใต้เนี่ยการหุ้มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีการทากาว ไม่มีการเเย็บลวด เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตยังสามารถถอดของเดิมออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เบาะเดิมไม่เสียหาย ท่านใดที่สนใจงานหุ้มเบาะแบบป้องกันเบาะเดิมเอาไว้นะครับ สามารถหุ้มแบบนี้ได้เลย ส่วนแบบลายและสีหนังมีให้เลือกมากนะครับ ของทางร้านเนี่ยมีมากกว่า สิบสี่ แบบเลยสำหรับงานหุ้มเรียบ สีหนังก็มีให้เลือกเยอะ ลองเข้ามาดูกันได้ ยังไงทักร้านอัลติเมทเข้ามานะครับ อตอบทุกข้อความนะ ขอบคุณครับ